สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยพาเพื่อนๆมาทานข้าวที่ร้านอาหาร Fish House นะคะ นี่ค่ะเดินเข้าไปในร้านก็มีอาหาร ที่ เป็นอาหารว่างนะคะ ทางร้านเขาทำไว้บริการเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ทางร้าน ครบรอบ กี่ปีลืมถามนะคะเขาบอกว่าเป็นครบรอบ วันเกิดร้านของเขาเขาก็เลย จัด ของว่างไว้ให้ทานนะคะนี่ ก็มีหลากหลายนะคะมีทั้งพริก ดองมีกุ้งกับขนมปังนะคะ ก็หลากหลายค่ะนี่ก็เป็น พริกดองยัดไส้นะคะใส่ชีส แล้วก็นี่ก็เป็น อาหารว่าง ของทางร้านที่เขาจัดไว้ เลี้ยง เรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็มานั่งโต๊ะนะคะ รอรับประทานอาหารนะคะที่เราสั่ง ไปนะคะร้านนี้เป็นร้านอาหาร ที่มีแต่ปลานะคะอย่างอื่นไม่มีนะคะเพื่อนๆมีปลา มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึก นี่ค่ะเราสั่งมาวันนี้นะคะเป็น สำหรับ2คนนะคะก็จะมีกุ้ง4ตัวนะคะอันนี้ก็เป็นซาดีนทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นปลาหมึก4ตัวนะคะแล้วก็มี ปลาแซลมอน2ชิ้นแล้วก็ซันเดอร์ฟีเลนะคะแล้วปลานี้นี่แผ่นใหญ่ๆนี่ปุยจำไม่ได้ว่าปลาอะไรนะคะแล้วก็จะมีมันฝรั่งทอดนะคะเพื่อนๆสลัดนิดหน่อยมะนาวนะคะ นี่ค่ะวันนี้อาหารเที่ยงของเรานะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะวันนี้พามาชม บรรยากาศที่ร้านของเขาตกแต่งด้วย สีฟ้าสวยงามดีค่ะน่ารักค่ะ นี่ค่ะ พี่ใหม่ก็ จัดปลาหมึกเลยค่ะ แล้วก็ ซาดีนนะคะทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ บอกอร่อยมากนะคะ นี่ก็ถึงตาปุยแล้วนะคะ เอามันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ ซาดีนเหมือนกันค่ะ ปุยชอบกินซาดีนทอดกรอบนะคะ บางทีก็ซื้อมาทำเองแต่ไม่ค่อยได้ทำค่ะ เพราะว่า ต้องใช้น้ำมันเยอะๆ ปุยก็เลยขี้เกียจ ส่วนมากจะ ไป กินตามร้านอาหารมากกว่านะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ